โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและโรคหืด ฆาตกรเงียบที่คุณอาจไม่รู้ตัวแต่ควบคุมได้ รู้หรือไม่ทุกๆวันมีคนไทยเสียชีวิตจากโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD เฉลี่ย 50 ราย และโรคหืดอีก 8-9 ราย ตัวเลขที่น่าตกใจนี้ถูกเปิดเผยในการประชุม Asia COPD SEA Summit 2025 ซึ่งชี้ให้เห็นว่าทั้งสองโรคนี้คือภัยคุกคามสุขภาพที่ถูกละเลยมากที่สุดแห่งยุค ที่น่าตกใจยิ่งกว่า ทั่วโลกมีผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังถึง 392 ล้านคนและโรคหืดอีก 262 ล้านคนแต่มีผู้ป่วยกว่า 50% ที่ยังไม่รู้ตัวว่าตนเองเป็นโรค ในประเทศไทยเพียงแห่งเดียว มีผู้เสียชีวิตจากโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังปีละ 20,000 ราย ส่วนโรคหืดฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 3,000 รายต่อปี ศ.นายแพทย์กิติพงษ์มณีโชติสุวรรณจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเตือนว่า แม้โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 3 ของโลก แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่ตระหนักถึงความรุนแรงผู้ป่วยรู้สึกราวกับถูกกดหัวใต้น้ำตลอดเวลา และที่น่ากังวลคือ 7% ของประชากรไทยกำลังเผชิญกับโรคนี้ โดยมีปัจจัยเสี่ยงหลักมาจาก PM 2.5 และการสูบบุหรี่ แต่ที่น่าตื่นเต้นคือในงานประชุมครั้งนี้ แอสตราเซเนกา ในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมระบบทางเดินหายใจได้เปิดตัวความก้าวหน้าล่าสุดตามแนวทาง GOLD Guidelines 2025 โดยนำเสนอ Triple Therapy นวัตกรรมยาสูดพ่นที่รวมตัวยา 3 ชนิด ในอุปกรณ์เดียว และยาชีววัตถุ Biologics ที่จะปฏิวัติวงการรักษาโรคทางเดินหายใจ ศ.นายแพทย์ไมเคิลจีครุกจากสหราชอาณาจักร และรองศาสตราจารย์นายแพทย์เลคักบาว จากเวียดนามเผยข้อมูลช็อกว่า โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังไม่เพียงทำลายปอด แต่ยังส่งผลร้ายถึงหัวใจ โดยผู้ป่วยที่มีอาการกำเริบเกิน 2 ครั้งต่อปีมีความเสี่ยงสูงต่อ ความดันโลหิตสูง 46% โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ 40% หัวใจล้มเหลว 20%ทางออกคืออะไร การวิจัยยืนยันว่า Triple Therapy สามารถลดการกำเริบของโรค และความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อน ทางหัวใจได้อย่างมีนัยสำคัญโดยเวียดนามที่นำนวัตกรรมนี้มาใช้ในระบบสาธารณสุขแล้วกว่า 1 ปีพบว่าผู้ป่วยสามารถควบคุมอาการได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน สำหรับโรคหืดรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศิวศักดิ์จุทองจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อธิบายว่า หากควบคุมอาการได้ไม่ดีอาจพัฒนาเป็นโรคหืดรุนแรง Severe Asthma ซึ่งพบใน 7% ของผู้ป่วยโรคหืดและฆ่าชีวิตคนไทยปีละ 2,000 ราย แต่ข่าวดีคือยาชีววัตถุ Biologics ในปัจจุบันสามารถออกฤทธิ์ตรงเป้าหมายช่วยให้ผู้ป่วยหายใจได้คล่องขึ้นอย่างเห็นผล ที่น่าคิดคือแม้นวัตกรรมการรักษาจะก้าวไกลแต่ความท้าทาย ที่แท้จริงอยู่ที่การทำให้ผู้ป่วยทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาเหล่านี้ได้อย่างเท่าเทียมภายใต้ระบบประกันสุขภาพต่างๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การรักษาโรคแต่คือการคืนชีวิตความฝันและคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยนับไม่ถ้วน Asia COPD SEA Summit 2025 สะท้อนความมุ่งมั่นของ AstraZeneca ในการยกระดับการดูแลผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจในเอเชีย โดยผสมผสานองค์ความรู้ระดับโลกเข้ากับระบบสาธารณสุขท้องถิ่น เพื่อเปลี่ยนแนวคิดจากโรคที่รักษาไม่หาย สู่โรคที่ควบคุมได้ หากได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและทันเวลา แล้วคุณล่ะคิดว่าประเทศไทยควรเร่งดำเนินการอะไรเป็นอันดับแรกเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและโรคหืด แบ่งปันความเห็นของคุณด้านล่าง